ตอนที่ 71 ชื่อตอนว่า หัวหน้าหวาง เสี่ยวเฟิง นี่คือหัวหน้าร้านอาหารมิตรภาพ หัวหน้าหวาง หวางเฮาหมิง หัวหน้าเติ้งกล่าวแนะนำทั้งสองฝ่ายให้รู้จักกัน กลายเป็นว่าคุณที่เป็นคนปลูกองุ่นที่น่าอัศจรรย์นี่เอง เป็นคนหนุ่มและยังมีอนาคต คุณไม่รู้หรอกว่าองุ่นของคุณมีกลิ่นหอมขนาดไหน หลังจากลองเคี้ยวดูแล้ว ผมก็ไม่อาจกินองุ่นอื่นได้อีกเลย ตอนนี้ถ้าวันไหนไม่ได้กิน ผมก็จะรู้สึกไม่สบาย หัวหน้าหวางพลันเดินเข้ามาใกล้และจับมือของหลินเฟิงและกล่าวออกไป หัวหน้าหวางเป็นคนที่กุลีกุจอมาก เขาไม่ได้ดูถูกหลินเฟิงและเจ้าจือเฉิงเลย ทั้งที่พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดา สวัสดี ด้วยความกระตือรือร้นของหัวหน้าหวางทำให้หลินเฟิงเป็นฝ่ายขอจับมือ ซึ่งทำให้หัวหน้าหวางรู้สึกดีกับเขา และรีบจับมือกับหลินเฟิง สวัสดี สวัสดี มานั่งก่อนสิ พี่หวางจำได้ไหม ที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ ที่ว่าครอบครัวของเสี่ยวเฟิงนั้นเลี้ยงไก่ฟ้าสายพันธุ์ใหม่ ฉันเป็นห่วงว่าจะไม่มีสถานที่ขายไก่ฟ้าพวกนั้น พี่อยากจะลองดูไหม หัวหน้าเติ้งพลันกล่าวออกไป ผมจำได้ ไก่ฟ้าเป็นเครื่องปรุงที่หาได้ยากภายในตลาดอย่างแน่นอน มันเป็นวัตถุดิบที่โรงแรมของพวกเราต้องการด่วนเลย แต่มันก็ยากมากที่จะเลี้ยงไก่ฟ้าแท้ๆได้สำเร็จ และไก่ฟ้าที่เลี้ยงก็ไม่รู้ว่าคุณภาพเนื้อของมันจะเป็นอย่างไร และถ้าเราอยากจะขอลองดูไก่ฟ้าสายพันธุ์ใหม่ของคุณได้ไหม หัวหน้าหวางพลันกล่าวถามออกไป ตกลงครับตกลง จือเฉิงไปเอาไก่ฟ้ามาก่อนเถอะ หลินเฟิงพลันกล่าวกับจือเฉิง ได้พี่เฟิง หลังจากนั้นไม่นาน จือเฉิงกับหลินเฟิงก็หิ้วสุ่มไก่ขนาดใหญ่เข้ามาในโรงแรม มีไก่ตัวใหญ่และดูสวยงาม 10 ตัวอยู่ภายในสุ่มนั้น พระเจ้า ช่างเป็นไก่ฟ้าที่สวยงาม มันสวยงามกว่าไก่ฟ้าบนภูเขาซะอีก นี่ทำให้นึกถึงการมีอยู่จริงของนกฟีนิกซ์ พอได้เห็นไก่ฟ้าที่อยู่ในกรง บอสหวางก็พลันรู้สึกประทับใจทันที ที่ได้เห็นไก่ฟ้าพวกนี้ถูกนำเข้ามา ไก่ฟ้าของหลินเฟิงแม้ว่าจะอยู่ในกรงแต่ก็ล้วนมีชีวิตชีวา และอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม พวกมันไม่ได้อยู่ในสภาวะซึมเศร้า เพราะอยู่ในกรงเป็นเวลานานเลย ตัวที่แข็งแรงและแข็งแกร่งที่สุด น่าจะมีน้ำหนักอยู่สัก 4 หรือ 5 จิน และที่สำคัญที่สุดคือ ไก่แต่ละตัวดูสวยงามเป็นอย่างมาก ขนสวยงาม ปีกและหางยาว และก็หงอนของไก่พวกนี้เปรียบเสมือนกับราชินีผู้สูงศักดิ์ซึ่งน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ไก่ฟ้าแต่ละตัวนั้นเป็นยังไงบ้าง น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆที่ได้เห็น หัวหน้าเติ้งพลันพูดพร้อมกับรอยยิ้ม ดีมาก มันสวยเป็นอย่างมาก ฉันคงจะฆ่าพวกมันไม่ลง ฉันจะขอให้พ่อครัวดูแลพวกมันหลังจากนั้น หัวหน้าหวางขอให้บริกรหลายคนขนไก่ฟ้าพวกนี้ลงไป พี่เติงขอโทษที หัวหน้าหวางพันพูดกับหัวหน้าเติงไม่เป็นไร เอาเลย เชือดทำเป็นอาหาร ไม่ต้องกังวล หลังจากหัวหน้าหวางจากไป เขาก็เข้าไปในครัวของโรงแรม เชฟหวัง เชฟหวัง หัวหน้าหวางพันตะโกนออกไปอย่างทิศทางของห้องครัว ครับหัวหน้า มีอะไรให้ผมทำงั้นหรือ หลังจากนั้นไม่นาน พ่อครัวพุงพุยก็เดินออกมาจากห้องอาหาร เขาสวมชุดเชฟ ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อครัวที่มีชื่อเสียงของร้านอาหารมิตรภาพ ว่ากันว่าอาหารทอดมีชื่อเสียงทั่วทั้งเมือง ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับเชิญจากหัวหน้าหวางให้มาทำงานในร้านอาหารที่มีราคาแพงแห่งนี้ เชฟหวังนำไก่พวกนี้ไปในห้องครัว แล้วเชือดไก่หนึ่งตัวทำเป็นอาหาร ทดลองรสชาติของพวกมัน หัวหน้าหวางพันกล่าวกับพ่อครัวหวัง ไก่แบบไหนกัน เชฟหวังเดินเข้าไปใกล้กรงและเห็นว่ามีไก่อยู่ในกรง10 ตัว แต่ละตัวมีความสวยงามราวกับออกมาจากตำนาน ว้าว นี่มันมีไก่ที่สวยงามขนาดนี้เชียวหรือ เชฟหวังประหลาดใจเมื่อมองเห็นไก่ฟ้าสายพันธุ์ใหม่ นี่เป็นไก่ฟ้าสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นจากการคิดค้นโดยเพื่อนของฉันเอง มันดูดี ช่วยนำมันไปทำอาหารมาให้เร็วที่สุด หัวหน้าหวังมองดูไก่ฟ้าและพูดกับเชฟหวัง ผมอยากจะรู้ว่าไก่ฟ้าที่แสนสวยพวกนี้มันจะมีรสชาติเป็นอย่างไร ด้วยเหตุผลนี้เชฟหวังจึงได้รีบเคลื่อนย้ายไก่พวกนี้ออกไปอย่างรวดเร็ว1 ชั่วโมงต่อมา พ่อครัวหวังพันยืนอยู่หน้าหม้อไก่ที่แสนอร่อย ดวงตาของเขาเป็นประกาย เขาพันหยิบตะเกียบออกมาคู่หนึ่ง และลิ้มลองรสชาติของไก่หนึ่งชิ้น ทันใดนั้นเขาก็ถึงกับตะลึงไปทั่วร่าง เนื้อนุ่มในปากของเขาพันเคี้ยวเหมือนกับน้ำ แต่กลับไม่ได้มันหยาดเยิ้ม เนื้อสัตว์ลื่นไหลออกมานุ่มนวลและให้รสชาติที่สมบูรณ์ และก็หยุดค้างอยู่ในลำคอเป็นเวลานาน มันอร่อย อร่อยมาก ใบหน้าของหัวหน้าพ่อครัวนั้นดูอิ่มเอิบเป็นอย่างมาก และเขาก็กินไปหลายครั้ง และในไม่ช้าเขาก็กินไก่ไปเกือบ1 ใน 4เชฟหวัง เชฟหวัง คุณทำไก่เสร็จหรือยัง วันนี้คุณช้ามากจริงๆ คุณไม่ได้ทำอาหารอย่างรวดเร็วหรอกหรือ ขณะที่เชฟหวังกำลังกินไก่อยู่ในหม้อ ทันใดนั้นหัวหน้าหวังก็พลันตะโกนเข้ามาจากข้างนอก โอ้ ฉันลืมไปเลยว่าสำหรับเจ้านาย ทันใดนั้นเอง เชฟหวังก็ตบไปที่หัวของตนเอง และรีบวิ่งออกไปพร้อมกับหม้อไก่ ได้แล้วได้แล้วครับ เชฟหวังพลันวางตะเกียบไว้ข้างๆ และเดินเข้าไปในห้องโถงของโรงแรมพร้อมกับไก่ ทำไมวันนี้คุณถึงได้ช้าจัง และดูเลอะเลือนอีกด้วย หัวหน้าหวังได้ยินเชฟหวังพูดแปลกๆ ใช่ๆ เชฟหวังยังพูด ทั้งๆที่แก้มของเขายังตุงและเคี้ยวอยู่ ทำไมถึงได้มีน้อยเหลือเกิน อ้อ เข้าใจแล้ว คุณแอบกินไปงั้นหรือ ทันทีที่หัวหน้าหวังเห็นแก้มของเชฟหวังตุง เขาก็เดาได้ในทันทีว่าผู้ชายคนนี้จะต้องกินไปเยอะ ไม่ ผมแค่ลองชิม เชฟหวังพันกล่าวอธิบาย ถ้าแค่ชิม แล้วทำไมแก้มของคุณถึงได้ตุยขนาดนั้น และทำไมไก่จึงได้เหลือเพียงแค่นี้ บอสหวังพลันมองไปที่ตาคุณ ฮ่าฮ่าเพราะมันช่างหอมเหลือเกิน ผมอดใจไม่ได้อีกแล้ว และกินไปมากกว่าแค่สองสามคำ และผมก็ลืมไปว่ามันทำขึ้นมาเพื่อเจ้านาย เอาละน้องหวางมีรสนิยม ฉันแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว พอได้กินมัน ดังนั้นหัวหน้าเติ้งจึงได้หยิบตะเกียบขึ้นมา และเริ่มกินข้าว เสี่ยวเฟิง คุณสองคนเข้ามาตรงนี้สิ มาลองชิมกัน หลังจากนั้นก็ส่งตะเกียบให้กับหลินเฟิง และจือเฉิงคนละคู่ และทั้งสี่คนก็ได้ลิ้มลองรสชาติ ฉันต้องการมันเหมือนกัน หวางเฮาหมิงรีบหยิบตะเกียบขึ้นมา แล้วก็กินมัน โอ้ พระเจ้า มันอร่อย เนื้อไก่นุ่ม แต่เคี้ยวสู้ฟันเล็กน้อย ยิ่งกินยิ่งอร่อย หลังจากกินสองชิ้นแล้ว หัวหน้าเติงก็รู้สึกประหลาดใจในทันที และก็พูดอย่างเร่งรีบ เป็นไก่ฟ้าแท้ๆอย่างแน่นอน โอ้ไม่สิ มันอร่อยกว่าเนื้อไก่ฟ้าจริงๆมาก ยิ่งกินก็ยิ่งอยากกิน แม้แต่กระดูกของมันก็ยังหอม อย่างไรก็ตาม พ่อครัวและจือเฉิงไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย พวกเขาก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว พวกเขากินเร็วมาก จนคนอื่นกินได้เพียงหนึ่งหรือสองชิ้น แต่พวกเขากลับกินไปแล้วห้าหรือหกชิ้น เป็นไก่ฟ้าที่ทำโดยพ่อครัวมืออาชีพจริงๆ รสชาติดีกว่าไก่ที่ทำโดยแม่ของฉัน เนื้อไก่มีความยืดหยุ่นและนุ่มนวล และก็อร่อยกว่าไก่ทั่วไป หลินเฟิงได้ชิม และก็ประเมินรสชาติของมันด้วย